สวัสดีค่ะร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วนะคะอยู่กับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะคะโดยเฉพาะที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะแต่ Thai PBS ของเราก็ยังไม่ลืมค่ะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ศูนย์ประสานฉุกเฉินโควิด สิบเก้า นะคะยังคงปักหลักช่วยเหลือคุณค่ะโทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอทร้องทุกข์ Thai PBS เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช โควิด สิบเก้า เซอร์วิส นะคะรวมถึงใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพค่ะสามารถติดต่อไปได้ที่สายด่วนรามาค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง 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 ค่ะ คุณผู้ชมคะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อเลยนะคะที่จังหวัดสุโขทัยยังเป็นจังหวัดหนึ่งที่ภาวะน้ำท่วมนั้นยังคงวิกฤตนะคะโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลสุโขทัยค่ะโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะน้ำท่วมมาหลายวันแล้วแล้วก็ระดับน้ำ หนึ่งถึงสอง เมตรตอนนี้การดูแลผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างไรกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามการรายงานสดจากที่จังหวัดสุโขทัยนะคะคุณนันทพรทาวระเรียนเชิญเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะคุณปิยฉัตรคะทีมข่าว Thai PBS นั้นยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะแม้ว่าเช้านี้นะคะจะเห็นสัญญาณที่ดีเนื่องจากระดับน้ำในเขตตัวเมืองหลายจุดเริ่มลดระดับลงอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าในพื้นที่โรงพยาบาลสุโขทัยนั้นจะเห็นได้ว่าระดับน้ำลดลงเพียงห้าเซนติเมตรเท่านั้นการเดินทางของประชาชนที่จะเข้าออกมาใช้บริการภายในโรงพยาบาลยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะเนื่องจากว่าโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ใกล้กับคลองแม่ลำพันนะคะระดับน้ำสูงที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะการเดินทางของผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะจะต้องใช้รถ จี เอ็ม ซี ของทหารค่ะเข้ามาแบบนี้นะคะรวมถึงได้รับการสนับสนุนเรือท้องแบนนะคะจากกรมเจ้าท่าจำนวนสองลำค่ะคอยลำเลียงผู้ป่วยแต่ว่าขณะนี้นะคะระดับน้ำลดลงบ้างรถจึงสามารถที่จะเข้ามาเทียบท่าที่บริเวณกระสอบทรายประตูทางเข้าโรงพยาบาลได้ค่ะ กระสอบทรายที่เห็นนี้นะคะทางโรงพยาบาลเองก็ได้นำมากัดกั้นไว้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งน้ำที่เข้าอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลนั้นเป็นน้ำที่ไหลเข้ามาทางกำแพงที่เกิดการรั่วซึมนั่นเองค่ะสำหรับโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะแต่ละวันจะมีผู้ป่วยและญาติเดินทางเข้ามาใช้บริการมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนนะคะผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ข้างในจำนวน สามร้อยสี่ คนและมีผู้ป่วยโควิดจำนวน เจ็ดสิบ คนค่ะทำให้โรงพยาบาลนั้นต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนำเรือและรถ จี เอ็ม ซี มาให้บริการประชาชนที่เดินทางเข้าออกเนื่องจากระดับน้ำอยู่ในระดับสูงและโรงพยาบาลถูกน้ำล้อมรอบไว้นะคะ จากการสอบถามนายแพทย์มาโนช อู่วุฒิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัยเปิดเผยว่าตอนนี้สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงค่ะเนื่องจากว่าบริเวณกำแพงด้านทิศตะวันออกของโรงพยาบาลกำลังถูกแรงดันน้ำนะคะจากคลองแม่ลำพันธ์ดันกำแพงเข้ามาค่ะทำให้บางจุดของกำแพงมีรอยแตกรั่วนะคะเป็นรูรั่ว สี่ถึงห้า จุดค่ะความกว้างกว่า สอง เมตรนะคะต้องคอยให้เจ้าหน้าที่เฝ้าดูและนำแผ่นเหล็กไปปิดนะคะแต่ก็ยังคงมีน้ำไหลทะลักเข้ามาอยู่จึงต้องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนสามเครื่องภายในโรงพยาบาลค่ะเพื่อเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่งนะคะแต่ทางนี้ก็ยังกังวลค่ะว่าหากปริมาณน้ำมีมาก และแรงกว่านี้กำแพงของโรงพยาบาลนั้นอาจจะต้านแรงไว้ไม่ไหวนั่นเองค่ะทีมข่าวยังได้สำรวจที่บริเวณรอบโรงพยาบาลนะคะขณะนี้พบว่า ที่โรงพยาบาลมีน้ำท่วมขังระดับ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรในบางจุดนะคะก็มีการท่วมสูงค่ะอย่างที่บ้านพักแพทย์และและบ้านพักของพยาบาลนะคะ สำหรับโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะก็ได้ขอความช่วยเหลือประชาชนที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือว่าผู้ป่วยอุบัติเหตุนะคะขอให้ไปใช้บริการยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงแทนก่อนค่ะเนื่องจากขณะนี้การเดินทางเข้าออกลำบากนะคะแต่กรณีที่ผู้ป่วยที่แพทย์นัดหรือว่าญาติมาเฝ้าไข้ก็สามารถมาได้ปกติค่ะ จริงๆแล้วนะคะวันนี้ค่ะโรงพยาบาลมีกำหนดที่จะฉีดวัคซีนซีโนแวคให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้นะคะแต่เนื่องจากว่าการเดินทางเข้าออกนั้นยังคงลำบากค่ะก็เลยมีการเลื่อนฉีดวัคซีนซีโนแวคเป็นวันที่สามสิบกันยายนแทนนะคะสำหรับประชาชนก็อยากให้ติดตามข่าวสารและการประกาศการฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะคะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศสดๆในเช้านี้ที่โรงพยาบาลสุโขทัยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนันทพรคะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสุโขทัยจริงๆเลยนะคะเพราะว่าดูกระแสน้ำแล้วเนี่ยก็ยังเชี่ยวอยู่แล้วพอคุณนันทพรรายงานถึงกำแพงของโรงพยาบาลนะคะที่เริ่มมีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยนะจากแรงดันของน้ำด้านนอกเป็นห่วงนะคะก็ขอให้กันกันไว้ให้ดีเลยนะคะเพื่อไม่ให้สถานการณ์นี้แย่ไปกว่านี้นะคะะสู้กันต่อไปนะคะพี่น้องชาวสุโขทัยเอาละค่ะจากสุโขทัยไปกันที่นครราชสีมากันต่อค่ะจังหวัดนี้ก็อ่วมเหมือนกันนะคะตอนนี้ถนนหนทางนี่ถูกตัดขาดเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงแล้วก็ท่วมสูงนะทำให้เจ้าหน้าที่ปภ.นี่นะคะต้องไปสร้างสะพานแบรี่ส่วนสถานการณ์ของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรค่ะตอนนี้ก็ยังต้องระบายน้ำออกมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าระดับน้ำมันสูงเกินความจุอ่างอยู่ค่ะ ไปกันที่โคราชค่ะนี่นะคะเราไปดูกันที่อำเภอด่านขุนทดค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะมันไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านถนนหนทางถูกน้ำกัดเซาะดินใต้พื้นถนนทรุดตัวชาวบ้านเดือดร้อนเดินทางกันไม่ได้ นายกอบชัยบุญอารณะค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ไปให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะก็มีรายงานจากในอำเภอด่านขุนทดบอกว่าถนนหลายสายเนี่ยนะคะถูกน้ำกัดเซาะค่ะสัญจรกันไม่ได้ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้านครราชสีมาก็เลยเร่งติดตั้งสะพานแบรี่อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเพื่อเชื่อมต่อถนนให้ได้สัญจรกันไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันได้ก่อน โดยล่าสุดติดตั้งสะพานแบรี่หนึ่งชุดค่ะเชื่อมต่อถนนสายบ้านด่านขุนทดบ้านหนองแจงบริเวณสะพานบ้านใหม่หมู่ที่ห้าตำบลด่านขุนทดนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้สัญจรเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอด่านขุนทดไปอำเภอเทพารักษ์ค่ะ ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา ยี่สิบ นายนะคะไปร่วมภารกิจนี้แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวติดตั้งเสร็จภายในวันนี้ละค่ะก่อนจะเตรียมเปิดเส้นทางจราจรให้เดินทางกันได้ขณะที่สถานการณ์น้ำบริเวณก่อสร้างประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยนะคะที่มีปริมาณน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโครงการชลประทานนครราชสีมาค่ะก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีมวลน้ำอีกเป็นจำนวนมากล่ะที่จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำนี้นะคะจึงจำเป็นต้องระบายน้ำเนี่ยออกมาทางช่องทางต่างๆทั้งช่อง River Outlet นะคะซ้ายแล้วก็ขวาไม่ว่าจะเป็นกาลักน้ำนะสูบน้ำรถสูบซิ่งก็ต้องเอาไปช่วยทางระบายน้ำฉุกเฉินขวาหรือว่า Emergency Spillway และช่องบ่อก่อสร้างประตูระบายน้ำหรือว่า Service Spillway นะคะโดยปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเนี่ย มีปริมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะซึ่งน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ไหลออกจากทุกช่องทางก็เลยไม่ต้อง ตัดคันนบทำหรือว่าทำประตูระบายน้ำจุดอื่นๆอีกนะคะเพราะว่ายังพอพอรับไหวอยู่นะคะกรณีอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะจะใช้คำว่าอ่างแตกคันดินที่กำลังก่อสร้างชำรุดหรือว่าจงใจให้ระบายน้ำออกมา ประเด็นนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วนะคะแต่ที่สำคัญคือน้ำที่ไหลออกมาจาก เนี่ยอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยค่ะจะทำยังไงให้กับกระทบพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะคะะมาดูสถานการณ์น้ำที่ลำเชียงไกรตอนล่างกันไปกันที่อำเภอโนนไทยเลยค่ะ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะตอนนี้มีปริมาณน้ำล้นปากอ่างใช่ไหมคะทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลลงสู่ลำเชียงไกรก่อนเข้าสู่พื้นที่อำเภอโนนสูงค่ะ ชาวบ้านบ้านด่านติงตำบลจันอัด ตอนนี้เขารู้สึกวิตกกังวลเลยนะคะเพราะว่ากลัวว่าน้ำมันจะสูงจนต้องอพยพเร่งขนย้ายข้าวของกันนะคะแล้วก็ช่วยกันก่อกระสอบทรายทำแนวป้องกันน้ำท่วมค่ะเนื่องจากตำบลจันอัดนั้นเป็นพื้นที่รับน้ำสองสายเลยโดยรับมาจากเขื่อนลำตะคองสายหนึ่งแล้วก็จากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างอีกหนึ่งสายเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เกิดพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันบ่อยครั้งคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้มวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรในอำเภอโนนไทยจะไหลเข้าพื้นที่ นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอโนนสูงและหน่วยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาก็ต้องเตรียมเรือท้องแบนจำนวนสามลำค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนายปักหลักคอยให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยนะคะ ขณะนี้มวลน้ำเริ่มไหลหลากเข้าท่วมนาข้าวกว่าห้าร้อยไร่ก็หลายพื้นที่กลายเป็นทะเลอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะคุณผู้ชมและก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปอพยพชาวบ้านและก็ผู้ป่วยผู้สูงอายุให้ออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมเพื่อความปลอดภัยกันก่อนถามว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงไหมน่าเป็นห่วงนะคะอย่างที่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรกเลยของอำเภอโนนสูงที่รองรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างจากอำเภอโนนไทยค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ โคราชนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรที่มีปัญหาอยู่คือเขากำลังก่อสร้างประตูระบายน้ำเนี่ยนะคะแล้วยังก่อสร้างไม่เสร็จฝนตกมาหนัก สองสาม วันที่ผ่านมาก็เลยทำให้น้ำมันล้นอ่างเก็บน้ำน้ำก็เลยไหลข้ามทะลักเข้ามานะในพื้นที่หลายอำเภอนะคะที่นครราชสีมาค่ะต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมีความคืบหน้าคือเขาไปซ่อมแซม ประตูระบายน้ำตรงจุดนี้เพื่อให้ระดับน้ำค่ะมันไหลช้าหรือว่าให้รุนแรงน้อยลงค่ะคือชาวบ้านจะได้ตั้งตัวได้ทันนะคะอ่ะจากที่นครราชสีมา ลงมาหน่อย ลงมาอีกภาคกลางแล้วค่ะพระนครศรีอยุธยาค่ะจังหวัดนี้ได้รับผลกระทบแล้วนะคะไปดูภาพกันที่ อยุธยาค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะนายณัฐวุฒิกิจประมวลชาวบ้านบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะที่ได้รับผลกระทบเกือบทุกปีเลยนะคะก็ บอกว่าตอนนี้ที่บ้านเนี่ยต้องเอาโต๊ะมาลองเพื่อเป็นที่นอน ให้สูงขึ้นเอาที่นอนขึ้นสูงอ่ะนะคะแล้วก็น้ำท่วมสูงกว่าพื้นแล้วตอนนี้ย้ายมานอนกันที่ศาลาแล้วค่ะขณะที่สภาพบ้านก็ผุพังไปตามกาลเวลาเพราะว่าก็ไม่ได้มีเงินทุนมาซ่อมแซมนะคะ น้ำมาครั้งนี้เนี่ยนะคะเจ้าของบ้านบอกไม่กล้าไปไหนเลยเพราะกลัวว่าจะมีขโมยมาลักสิ่งของภายในบ้านก็ต้องนอนเฝ้าค่ะผูกเปลนอนให้สูงกว่าระดับน้ำแต่สิ่งที่ต้องกลัวอีกอย่างหนึ่งก็คืองูเงี้ยวเขี้ยวขอค่ะคุณผู้ชมคะสัตว์พิษต่างๆนะคะเขาก็มีการทำเต็นท์คือเขาขอเรื่องนะต้องขอความช่วยเหลือไปยังท้องถิ่นนะคะขอเต็นท์แล้วก็เอามา อยู่อาศัยกันก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยน่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ
ครับ
อยากได้อยากได้เต็นท์ครับ
ครับทำไมอะฮะ
อยากได้เต็นท์นอนครับ
ครับไม่มีถ้าเกิดมันท่วมกว่านี้มันก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไม่มีที่นอนครับ
อืม
อยากได้เต็นท์นอนมากกว่า
การช่วยเหลือตรงนี้มีใครมาช่วยมั้งฮะ
ก็ตอนนี้มีผู้ใหญ่เข้ามาครับผู้ใหญ่บ้านเข้ามาดู
อืมอ๋อ
เพราะว่าเตียงจะได้มันหนุนของได้ครับแล้วก็เดี๋ยวคนออกไปนอนข้างนอกได้
ด้านนางกันหากิจประมวลอายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้ก็บอกว่าน้ำมาเร็วมากค่ะต้องใช้เปล นะคะนอนบนที่สูงกันเลยเพื่อให้พ้นน้ำในบ้านหากน้ำสูงขึ้นก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ความกังวลใจเนาะพอเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนะคะภาพจำเมื่อปีห้าสี่มันก็ผุดขึ้นมาในหัวเลยนะคะเขาบอกว่า สิบปีที่ผ่านมานี่นะน้ำมันยังไม่เคยท่วมสูงขนาดนี้เลยนะคะก็กังวลเหมือนกันค่ะว่าจะไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะอันนี้เป็นความกังวลใจของชาวบ้านที่พระนครศรีอยุธยาค่ะบ้านกระทุ่ม
เพิ่งขึ้นเมื่อวานนี้เอง มันทะลุถนนเข้ามา
อืม แปะพื้นเลย
จ้ะเมื่อวานเนี้ยเก็บไม่ทันเลยเนี่ยแล้วก็เช้ามาเนี่ยก็ขึ้นเนี่ยขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อย
อืม อืมแล้วป้าเตรียมตัวยังไงฮะมันขึ้นมาแปะอย่างเงี้ยละ
ๆก็เราก็ค่อยๆเก็บไปลูกเพราะว่ามันยังไม่ท่วมเรือนใหญ่แต่เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเราก็คอยดูไง อันไหนเก็บได้เราก็เก็บแขวนคือได้เราก็แขวนอันไหนหนุนได้เราก็เกียมหนุน
อืม อืม ป้ากังวลว่าปีนี้มันจะเยอะหรือไม่เยอะ
ก็กลัวเหมือนกันนะลูกกลัวจะเยอะ
ฟังข่าวสารอย่างไรบ้างฮะ
เออใช่เพราะว่าทางเหนือมันยังเยอะอยู่นะ
ครับอืม
แล้วมันมากๆเขาถ้าเขายังไม่มีเต็นท์หรือเรายังทำไม่ทันเราก็จะเอาเปแขวนก็คือนอน
อืม
นอนเปไปก่อน <laughs> มันก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนนะ
น้ำเนี่ย
ขณะที่นายนุกูลเนตรสว่างผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนานี่นะคะก็บอกว่าตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะให้เฝ้าระวังแล้วก็ฟังประกาศแจ้งเตือนของทางจังหวัดแล้วก็กรมชลประทานอย่างใกล้ชิดรวมทั้งเดินทางเข้ามาตรวจสอบช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะคะโดยการนำเต็นท์มากางให้อ่าขอเต็นท์ก็เอาเต็นท์ไปให้จัดหาสิ่งของจำเป็นไปให้แล้วก็จะนำอาหารไปแจกให้กับชาวบ้านที่ไม่สามารถออกไปได้เนอะเพราะว่าติดน้ำอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะทางการก็จะพยายามเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
น้ำเนี่ยตอนนี้มันมันมันปล่อยมาอย่างที่ ทราบก็คือ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ
ครับ
ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการขนย้ายนะฮะเรื่องการ
อืม ที่อยู่
ที่อยู่นะครับ ส่วนเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับพวก เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยเดี๋ยวทางเทศบาลหรือทางอำเภอเขาเขาเขามีอยู่แล้ว
ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับผมส่วนนี้เบื้องต้นก็คือ
อืม
ก็คือเนี่ยฮะก็ดูแลกันตามที่ว่าเราพอช่วยได้นะครับ ประสานงานหน่วยงานต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ก็ทางอำเภอทางเทศบาลเมื่อกี้เทศบาลก็มาดูสถานที่ตั้งเต็นท์เพื่อจะขนของนะครับ
อืม
ขนย้ายอพยพขึ้นมา ที่สูง ได้เตรียมเรื่องเต็นท์ที่มันกระทัดรัดนะฮะแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ครับ
ขณะที่ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตพื้นที่อำเภอบางบานอำเภอผักไห่อำเภอเสนา รวมทั้งผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางไทรด้วยนะคะขณะนี้เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยกรมชลประทานเขาบอกว่าเขาระบายน้ำ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะก็คาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะก็เตือนค่ะให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งหลายเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ขนทรัพย์สินเนี่ยขึ้นที่สูงรอเอาไว้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ พูดถึงการปล่อยน้ำมาเนี่ยนะคะจากเขื่อนเจ้าพระยานี่นะคะคือถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะจะหนักเหมือนปีห้าสี่ไหมก็ต้องย้ำข้อมูลตรงนี้ว่าปีห้าสี่นะคะที่น้ำท่วมภาคกลางและกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเพราะว่าการระบายน้ำนะคะตรงจุดนี้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยตอนปีห้าสี่เนี่ยระบายมา สามพัน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะแต่ปีนี้ยังระบายอยู่ที่ สองพัน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ถือว่ายังไม่เท่ากับปีห้าสี่พูดอย่างนี้อาจจะสบายใจขึ้นนะคะแต่ก็ต้องดูปัจจัยว่าจะมีฝนมาอีกไหมจะมีพายุมาอีกไหมนะคะติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เอาละค่ะจากพระนครศรีอยุธยามาไล่ลงมาที่ปทุมธานีค่ะบางพื้นที่อาจจะยังไม่ท่วมนะคะแต่ชาวบ้านเขาก็ไม่นิ่งนอนใจเขาเตรียมรับมือกันแล้วและโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะคะบางพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันหรือว่าในแนวคันกั้นน้ำได้รับผลกระทบแล้วเราส่งผู้สื่อข่าวไปดูพื้นที่นี้กันค่ะไปกันที่ปทุมธานีเลยคุณผู้ชมคะเป็นจุดแรกถ้าเกิดว่าน้ำเหนือมาจะมาที่จุดนี้ค่ะสามโคกค่ะ หลังจากที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปทุมธานีมีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งเตือนประชาชนระวังน้ำท่วม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้ลงพื้นที่ไปที่ วัดจันกระเพาะค่ะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะเพราะว่าสามโคกนี่เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงเนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรกหากมีการปล่อยน้ำเหนือออกมาปริมาณมากนะคะก็จะทำให้บ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่แรกๆลงไปสำรวจแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเราเล่าให้ฟังว่า ลงไปเมื่อวานนี่โอ้โหน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วเห็นกับตาเลยโดยเฉพาะช่วงเย็นค่ะช่วงที่ทีมข่าวเราลงไปเนี่ยระดับน้ำภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะที่อยู่ทำข่าวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาหลายเซนติเมตรเลยนะคะก็เพิ่มขึ้นมาถึงชายคาแล้วก็เข้าไปในบ้านเรือนสอบถามชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดนี้นะคะหลังจากที่น้ำท่วมหลายจังหวัดมาแล้วเนี่ยเขายอมรับเลยว่ากังวลนะกลัวค่ะจะเหมือนปีห้าสี่พูดแบบนี้กันทุกคนเลยนะคะเพราะว่าปีนี้น้ำมาไวชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่มขนของขึ้นที่สูงกันแล้วเพราะไม่รู้จริงๆว่ามันจะมาตอนไหนนะน้ำเนี่ยไว้ใจไม่ได้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าน้ำปีนี้จะเท่าปีห้าสี่หรือเปล่า เพราะทางเหนือนี่เขาบอกว่าเท่ากับปีห้าสี่คราวนี้ว่าน้ำมันจะระบายมานี่หมดหรือเปล่า ถ้ามันระบายมานี่หมดก็อาจจะท่วมได้
แล้วกังวลเรากังวลไหม
ก็ยังเป็นกังวลอยู่
แล้วเรามีแผนรับรองรองรับการยกอะไรไหมครับ
ก็ ยกไอ้คงไม่ยกคราวนี้ว่า ถ้าเขาขึ้นมาถึงบนบ้านนี่มันก็ต้องหาอะไรหนุน
ทีมข่าวค่ะไปสำรวจยังที่ว่าการอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ไปพูดคุยกับนายนิรวัฒน์นาคจากค่ะท่านเป็นปลัดอำเภอสามโคกถึงแผนการรับมืออ่าทำยังไงปีนี้นะคะท่านก็เปิดเผยบอกว่าเนี่ยพอมีหนังสือให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเนี่ยนะคะก็จะจัดชุดเจ้าหน้าที่ไปเช็คระดับน้ำทุกชั่วโมงเลยส่งทีมไปช่วยขนย้ายสิ่งของให้กับชาวบ้านนะคะหากพื้นที่ไหนเห็นว่าไม่ปลอดภัยนะคะจะจัดพื้นที่ที่ต้องมีการอพยพแล้วก็จัดที่ที่รองรับก็คือตามวัดต่างๆให้พร้อมสำหรับผู้ประสบภัยค่ะ
อันนี้แผนเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ทางท้องถิ่นโดยเฉพาะท้องถิ่นเราให้เตรียมเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟส่องสว่างหรือว่ารถบรรทุกน้ำ หรือว่าอาหารอะไรประเภทอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนมากจากประสบการณ์ปีห้าสี่ ในการอพยพก็จะไปอยู่ที่ บนศาลาวัดกัน เพราะว่าจะเป็นพื้นที่แถบนี้มันจะเป็นที่ต่ำแต่ว่าพวกศาลาวัดอะไรที่เขาทำเนี่ยมันจะสูง ปีห้าสี่คนก็ส่วนมากจะไปอพยพไปทางนั้น
การรับมือนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะบทเรียนที่ผ่านๆมาในหลายๆปีน่าจะทำให้แนวทางการช่วยเหลือการอพยพการเอาตัวรอดในปีนี้นะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะปทุมธานีก็ยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องจับตามองระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ สองสามวันนี้คงจะได้รู้กันนะคะเอาละค่ะไหนๆอยู่ที่ปทุมธานีแล้วนะคะขอเปลี่ยนบรรยากาศจากความทุกข์ใจของคนที่ถูกน้ำท่วมไปดูชีวิตที่ยากไร้ค่ะมีครอบครัวหนึ่งค่ะเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะฐานะยากจนเลี้ยงหลานหนึ่งคนเหลนอีกสองคนอยู่กันในสภาพที่บ้านผุผุพังพังนะคะไปช่วยเหลือคุณยายท่านนี้กันหน่อยค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ท้ายซอยชุมชนแปดไร่งามชวีค่ะ อยู่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงค่ะช่วยเหลือครอบครัวนางสวัยมูลเมืองอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะคะอยู่กับหลานชายวัยยี่สิบเก้าปีหนึ่งคนแล้วก็เหลนอีกสองคนสิบขวบกับสิบห้าขวบนะคะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยแหละเป็นคนที่ทิ้งให้ยายเลี้ยงลูกทั้งสองคนนี้ไปดูสภาพบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะสังกะสีเก่ามีรอยรั่วฝาบ้านทำจากไม้อัดนะคะจะเดินเข้าไปในบ้านต้องใช้สะพานไม้เชื่อมเดินต่อเข้าไปค่ะ นางสวัยบอกว่าอยู่ในชุมชนนี้มาห้าสิบปีแล้วมีลูกสี่คนชายหนึ่งหญิงสามพอโตไปก็ย้ายครอบครัวกันไปเอาหลานเอาเหลนมาทิ้งไว้ให้เลี้ยงไม่ช่วยค่าเลี้ยงดูเลยทุกวันนี้ต้องแบกภาระดูแลลูกหลานเนี่ยนะคะทีนี้ถามว่าไปทำงานได้ไหมเมื่อก่อนทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงค่ะแล้วเบาหวานลงขาทำให้เดินไม่ไหวนะคะต้องหยุดอยู่บ้านรอแต่เงินคนสูงอายุแต่ละเดือนที่ประทังชีวิตค่ะบางวันเนี่ยยายบอกว่าถึงขนาดกินข้าวกับเกลือด้วยกันสี่คนกับหลานเหลนน่ะ
ก็ยังทำไปอย่างสองอย่างสามอย่างก็ทำไปตอนนี้เราจะไปขายยังไง เอาไปไม่ไหวแล้วรถก็เก่าเก่าทิ้งไปหมดแล้ว ลูกชายสมัยนั้นก็ยังจุนเจือพอมาเดี๋ยวนี้หายตั้มไม่มา ลูกสาวก็อยู่ใต้มีแต่จะโทรมามีจ้างสองร้อยสามร้อยไหมส่งให้หน่อยเราก็ไม่มีจะกินเราจะไปส่งยังไง อาศัยข้าวกับชาวบ้าน คนนั้นหิ้วข้าวสารมาให้คนนี้หิ้วน้ำมาให้
ทีมข่าวสอบถามค่ะเรื่องการช่วยเหลือครอบครัวยายสวัยนี่นะคะก็ถามไปที่ประธานชุมชนอสมชุมชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์สาธารณสุขร่มเย็นและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็บอกว่าปกติครอบครัวคุณยายนี่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยขายขนมได้วันละสามร้อยถึงสี่ร้อย สองสามปีที่ผ่านมาเดินไม่ไหวต้องหยุดขายไม่มีรายได้ทางเจ้าหน้าที่ประธานชุมชนเนี่ยนะคะก็เลยเอาข้าวเอาน้ำเนี่ยไปคอยช่วยเหลือให้ประทังชีวิตกันได้นะคะแต่ว่าใครที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
คล้ายๆกับขาดเหลืออะไรแกก็จะมาหาทางเรา ว่าไม่มีข้าวนะอะไรเนี่ยไม่มีข้าวไม่มี น้ำปลาไม่มีปลากระป๋องไม่มีไข่ทางเราก็จะ support ให้ อาจจะเป็นเงินสดบ้างแล้วก็จัดหาแบบ ข้าวสารอาหารแห้งให้แกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ เดือดร้อนจริงๆครับเพราะว่าแกไม่มีรายได้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าโควิด เข้ามาทีนี้คนเดือดร้อนก็ เพิ่มทวีคูณขึ้นครับ
<laughs> บอกบุญกันหน้าจอค่ะใครที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายสวัยเนี่ยนะคะก็สามารถช่วยเหลือผ่านบัญชีนี้ได้นะคะบัญชีนางสวัยมูลเมืองเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม เป็นธนาคารออมสินสาขาคลองหลวงค่ะประเภทบัญชีฝากเผื่อเรียกนะคะหรือใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะก็ติดต่อมาที่ช่วงร้องทุกข์ลงป้ายนี้ได้นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ ก็เป็นสะพานบุญให้คุณผู้ชมคะชีวิตที่ยากไร้ของคนไทยก็ยังต้องอาศัยการบริจาคนะคะ เอาละค่ะป้ายนี้ไปดูเรื่องขโมยขโจรค่ะขโมยสายไฟค่ะทำให้เขาไฟดับกันทั้งซอยเลยนะคะแล้วก็เกิดเป็นจุดเสี่ยงภัยอันตราย ลักวิ่งชิงปล้นกันไปกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะนายไพฑูรย์ปัตนาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบเสาไฟเนี่ยค่ะไปส่องไปดูที่เสาไฟกันเนี่ยนะคะบริเวณถนนสายหินกองน้ำพุหมู่ห้าตำบลน้ำพุค่ะเพราะชาวบ้านก็บอกว่าไฟดับกว่าสามกิโลเนี่ยจุดนี้เนี่ยสาเหตุก็คือว่า มีการขโมยสายไฟนะคะคือถูกตัดนะคะตัดที่หม้อแปลงสายไฟตัดสายไฟใต้ดินด้วยโดยการขุดดินแล้วดึงสายไฟขึ้นมาโอ้โหร้ายจริงๆนะคะ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยฝนตกใช่ไหมคะดินมันนิ่มก็เลยดึงสายไฟใต้ดินออกไปได้นะคะตรวจสอบแล้วพบว่า ยี่สิบห้า ต้นซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อสองตำบลคือตำบลหินกองและตำบลน้ำพุดับทุกต้นเลยค่ะทำให้ถนนเส้นนี้มืดสนิทปัญหาคือรถจักรยานยนต์ที่ขี่กันมาเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าถ้ามาคนเดียวนี่จะอันตรายมากเพราะว่าจะมีผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไป ชิงทรัพย์ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุก็บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีการตัดสายไฟจากตู้ควบคุมตัดสายไฟเสาไฟฟ้าที่ฝังอยู่ในพื้นดินประมาณร้อยเมตรแล้วก็ไปตัดตรงฟิวไฟฟ้าอีกหลายจุดรวมกว่ายี่สิบกว่าต้นเนี่ยค่ะมันมีร่องรอยที่เห็นชัดเลยและช่วงนี้ผู้ก่อเหตุขโมยตัดสายไฟและยังมีเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์สาวโรงงานที่เพิ่งเลิกงานสองทุ่มนะคะก็คือผู้ก่อเหตุนะขับขี่รถจักรยานยนต์ดักรอในช่วงบริเวณนี้นะคะพอมืดเนี่ยนะคะก็จะไปจี้ชิงทรัพย์ทีนี้ผู้เสียหายก็มาคนเดียวด้วยโชคดีเหลือเกินค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้เสียหายขับรถหนีได้ทันค่ะแต่ก็มันก็ไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดเนาะพอหลังเกิดเหตุแล้วยังจับตัวคนผิดไม่ได้เลย ชาวบ้านที่ตำบลน้ำพุเนี่ยนะคะเขาก็เลยหวาดกลัวกันค่ะแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่รีบไปซ่อมค่ะจะได้มีไฟสว่างสักทีค่ะ
มีชาวบ้านร้องเรียนไปว่ากลางคืนกลับจากทำงานเนี่ยโดนโดนไล่กวดอีกแล้วครับ ผมก็เลยลงมาดูพื้นที่
ไล่กวดนี่คือยังไงอะคะ
เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไล่กวดตอนกลางคืนนะครับประมาณสองทุ่มกว่า
อ๋อ
เหมือนว่าจี้ปล้นพวกนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับทำนองนั้นครับ
อืม
แล้วก็พอดีเราก็เลยลงมาดูพื้นที่ก็มาเจอเนี่ยไฟมันลอยมันเอาใช้รถยนต์ดึงครับประมาณยี่สิบกว่าต้น
ตัดตัดสายออกแล้วก็ดึง
ตัดตัดสายไฟออกเลยครับแล้วก็ลอยเอาเอารถดึงออกครับทำให้ไฟดับครับ
กล้องก็ใช้ไม่ได้เลยดิ
ใช้ไม่ได้ครับตอนนี้ใช้ไม่ได้ครับตอนนี้เราได้แจ้งไปที่ กรมทางหลวงที่เขารับผิดชอบแล้วครับไฟมันดับแล้วก็มีชาวบ้านโดนไล่กวดอีกแล้วก็เลยอยากให้มาช่วยดำเนินการแก้ไขให้เร่งด่วนหน่อยครับเพราะว่ามันอันตรายครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังแขวงทางหลวงราชบุรีค่ะแจ้งว่าได้เตรียมแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองราชบุรีนะคะเพราะถือว่าก็เป็นความเสียหายแล้วก็เป็นภัยร้ายแรงเลยนะคะและเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปแก้ไขในจุดที่สายไฟถูกขโมยหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณใกล้เคียงค่ะตามล่าผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีกันต่อไปนะคะแหมเรื่องนี้ เหลือเกินจริงๆนะสำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะที่ขโมยสายไฟนะทำให้ไฟดับแล้วมันก็เกิดเหตุลักวิ่งชิงปล้นไม่รู้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะทำให้เกิดสถานการณ์อะไรแบบนี้เนี่ยเออทีมงานเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมน้องต๊อบน้องปรางคะ ดูข่าวนี้แล้วมีเรื่องเล่ามันมีเหตุการณ์ที่ขโมยหรือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปลักสายไฟเขาปรากฏว่าถูกไฟช็อต
อืม อ่า
ตาย
เอา
ไม่รู้ว่าพูดอย่างนี้ผู้ก่อเหตุจะกลัวไหมนะ
เออ
แต่ก็อยากจะบอก
แต่อย่างที่บอกไว้นะพอสายไฟฟ้ามันเป็นมันไม่ใช่สายไฟธรรมดานะฮะมันเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหมฮะมันก็ไม่แปลกถ้าเกิดจะเกิดอันตรายขึ้นดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะครับบางทีไปทำอะไรไว้ไม่ดีเนี่ยนะเวรกรรมไม่อาจต้องรอชาติหน้าทันทีซะเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่กฎแห่งกรรมชัดๆเลยแหละ
ครับ
ที่กำลังพูดกันเนาะ
อ่ะระวังกันให้ดีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยครับ
อืม จ้า ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ